안녕하세요นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนใจดีจัดจี้ใหม่มาแล้วถึง สอง จี้ด้วยกัน ซึ่งเป็นจี้ที่เหมาะกับน้องดาน่าหรือเปล่านั้น ก็มาดูความสามารถกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านะครับผมจี้แรกนะครับผมก็คือหมัดปืนเมียดเมียดนะครับผมแมวแมวอ่ะอ่ะหมัดแมวเหมียวนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการทะลุเตาพันฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังเมืองของเราแบบสุ่มนะครับผมอีกครั้งก็ยังมีความสามารถนะครับผมในการทะลุเตาพันฝ่ายตรงข้ามอีกแล้วนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิหุ่นไล่กานะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเมื่อศัตรูนะครับผมได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผุดแลนด์มาร์คตามศัตรูอ่ามันเกี่ยวกับแมวตรงไหนใช่ไหม นั่นน่ะสิน่าจะเป็นโดรนมากกว่านะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหมัดปืนหุ่นไล่กานะครับผมความสามารถก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กาเหมือนกับน้องแมวเหมียวเป๊ะเลยแต่อันสุดท้ายที่แตกต่างกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเมื่อเรานะครับผมมาถึงแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเราหรือว่ามาถึงสกายแลนด์ของเราหรือว่าก่อสร้างสกายแลนด์ของเรานะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวางป้าย stop บนพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมอ่า นี่ก็จะเป็นจี้ gen ใหม่แล้วนะครับผมมีความสามารถที่เกี่ยวกับสกายแลนด์ด้วยซึ่งความสามารถสกายแลนด์นี่มัน เออมันดันไปกับแบบคล้องจองกับน้องคนนี้หรือเปล่านะ แต่ก็เล่นยากอยู่ดีนะครับผมเรามาดูวิธีการหาจี้ทั้งหมดทั้งมวลกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะหายากแค่ไหนกัน การหานะครับผมสามารถเปิดได้ง่ายๆจากของดองนะครับผมเพียงแค่เรานั้นสะสมไม้นะครับผมที่เป็น ที่เป็นขาเหมือนจะเป็นขาตั้งของหุ่นไล่กาเนาะทั้งหมดหกอันนะครับผมแล้วก็เอามาแลกนะครับผมถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยก็จะได้ S บวกที่เป็นตำราหุ่นไล่กาหมัดนวมนะครับผมสะสมตำราให้ครบแปดอันนะครับผมก็เอามาแลก G ที่เราต้องการไปได้เลย อีกทั้งนะครับผมเรายังจะได้แถม G S บวกหุ่นไล่กามาอีกหนึ่งอันเพื่อเอาไปเปิด G อื่นๆนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราดวงซวยนิดหน่อยนะครับผมเปิดได้ จี เอส มาเนาะก็เพียงแค่สะสม จี เอส นะครับผมให้ครบสองอันเนาะก็จะได้ จี เอส บวก มาหนึ่งอันนะครับอือฮึ การันตีไหม การันตีเหรอถ้าเกิดว่าจะการันตีจริงๆถ้าเกิดว่าเราดวงซวยจริงๆนะครับผมเราต้องเปิด แปด อันก็เอา แปด มาคูณ หก แล้วคูณด้วย สอง ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ S ทั้งหมดก็จะเป็นจำนวน A ที่เราต้องเปิดทั้งหมดนะครับผม ส่วนจี้อื่นเนาะก็จะมีจี้มอเตอร์ไซค์นะครับผม อืม มอเตอร์ไซค์ชูเปอร์ชิลเหรอ น่าสนใจนะนี่ เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ส่วนจี้นี้ก็จี้เก่าดึกดำบรรพ์สุดๆ ก็ยังเอามาให้ ว้าว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน จี้ใหม่หาแปด จี้เก่าหาสิบ แต่เป็นจี้แปลนแฮแทอ่ะคุณไม่หาไม่ได้แล้วมั้ง เฮ้ย แปลนน้องแฮแทนะครับผมเหมาะกับตัวใหม่ นิดนึง อ่าแต่โครนี่อย่านะครับผมโครอย่านะมันไม่มีไม่ได้มีความสามารถในการเสกอีกาเหมือนโครนะครับผมแค่มีความสามารถในการ burn เงินเฉยๆ อันนี้อย่าไม่เอาไม่เอา แมงกระพรุนเหรอ แมงกะพรุนก็น่าสนใจ เอามาใช้แทนป้าย stop ได้นะแมงกะพรุนนะ ส่วนอย่างสุดท้ายดิสโก้ ดิสโก้ก็มีแต่ อืม ดึงสีออกหรอ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ที่น่าสนใจก็น่าจะมีแปลนแฮแทนี่แหละ แต่แฮแท อีกอันหนึ่งโหดกว่า มันจะเป็นแฮแทที่มีความสามารถในการยกเว้นข้ามทางแล้วก็วาร์ปไปยังพื้นที่ว่างเปล่าแบบสุ่มอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะโหดมากกว่า อันนี้อันนี้อันนี้ เออ อันนี้ป่าวะ ไม่ใช่นี่ หลอนหรือเปล่า ไม่มีอยู่จริงหรือเปล่า เออ น่าจะไม่มีอยู่จริง อ๋อ อันนี้ไง นี่ไง บอร์ดไง เออ บอร์ดเนี้ยจะโหดกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นกับดาน่า ดาน่าต้องมีแปลนนะครับผม ดังนั้นก็ต้องใช้นี้แหละเนาะ อืม แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผม มันไม่มีเวอร์ชั่น ที่ถูกปลุกให้หรือเปล่า มันมีแต่เวอร์ชั่นเนี้ย มันไม่ได้มีเวอร์ชันนี้มาให้เนี่ย อืม เพราะว่าเวอร์ชันนี้มันต้องหาเศษแสงสี่อัน เอ้ย เศษแร่สี่อันเพื่อเอามาปลุกใช่ไหม ใช่ เม็ดเยอะจริงๆ เซิร์ฟนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน อ๋อเริ่มมี Early Bird ด้วยนะครับผม Early Bird หา น้องให้ได้ก่อนวันที่ สอง ก็คือภายในวันที่หนึ่งนะครับผม ก็จะ ก็จะขอโทษครับ ก็จะได้มานะครับผม ก็คือ อ่า จะพูดอะไรนะ ลืมไปหมดเลย <laughs> ที่ Evo นะครับผม เพื่อจะเอา Evo จี้ เอ ต่างๆ เนาะ เอา Evo จี้ไหนก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้อง Evo จี้นี้ แล้วก็จะมีกล่องให้เลือกด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดอีเนี่ยได้แปดอันน่ะ ก็คือหาได้จี้หนึ่งใช่ไหมแปดอัน เราจะได้อันแรกไป แต่ถ้าเกิดว่าเราสะสมได้สิบหกอันน่ะ ก็คือปิดสองจี้อ่ะ ก็จะได้กล่องเลือกแสง อีโว ไป แต่อย่าลืมนะครับผมไอแสง อีโว เนี้ยมันเอาไว้ใส่กับจี้ อีโว เท่านั้นเนาะ เอาไปใส่กับจี้ธรรมดาไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี จี้ อีโว ก็ไม่ต้องหาก็ได้ แต่เขาก็แถมมาให้นะครับผม จี้ อีโว สรุปจะหาก็หาเด้อ ชามปุ๊บ Energy หายไปหมดเลยนะครับผม อะไร บูท บูท Energy อย่าออม อย่าออม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ ไปละครับ ชุบชุบ